อ้าวครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงมาสค์ไรเดอร์ใหม่ และก็อุลตร้าแมนคนใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็จะมาพูดถึงดีไซน์ แล้วก็มาดูว่า 2 ตัวเนี้ยดีไซน์มันผ่านหรือเปล่านะ 2 ตัวนี้ เรามาเริ่มที่ฝั่งอุลตร้าแมนกันก่อนเลยนะครับ อุลตร้าแมนคนล่าสุดในตอนนี้ที่มาแรงที่สุดก็คงไม่พ้นอุลตร้าแมนอาร์คนะครับ ดีไซน์รวมๆของอุลตร้าแมนอาร์คเนี่ยที่ผมเห็นตอนแรกนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะ ผมว่าแม่งมันก็สวยอยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่ แล้วก็ผ่านเลยนะครับ ดีไซน์นี้คือผ่านเลย แต่มันก็ยังมีขัดใจเล็กน้อยนะ ผมไปศึกษามาว่าเขาเนี่ยต้องการให้อุลตร้าแมนอาร์คเนี่ย มีดีไซน์ให้เหมือนกับอุลตร้าแมนในยุคโชวะนะครับ แล้วก็ยังมีความทันสมัยให้เหมือนกับยุค New Gen นะครับสำหรับผมเนี่ยดูครั้งแรกคือผ่านเลย ส่วนตรงลูกกระตาเนี่ยผมก็แอบขัดใจนะในบางมุม แต่ถ้าดูตรงๆมันอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าผ่าน ส่วนตรงหัวเนี่ยผมว่าโหแม่งเฮียแม่งออกแบบมาแบบโคตรดีเลยนะ แบบรายละเอียดมันเยอะมาก ส่วนตรงหัวเนี่ย New Gen ใน New Gen อีกทีนะ รายละเอียดตรงหัวนี่คือแบบ รู้เลยนะว่าทีมงานเนี่ยเขาตั้งใจ โอเค ส่วนหัวนี่คือดีเลยชอบมาก สมมุติว่าทางสตูดิโอเนี่ยให้ทีมงานเนี่ยออกแบบอุลตร้าแมนอาร์คนะครับ ให้มีความเป็นยุคโชวะและก็ยุค New Gen ผสมกัน ให้เวลา 1 เดือน คือมึงเนี่ยออกแบบหัวเนี่ยไป 30 วันแล้ว และอีกวันหนึ่งอ่ะพรุ่งนี้ส่งอ่ะ ก็เลยเลือกลายของอุลตร้าแมนอะไรก็ได้มาใส่ไปก่อนอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแม่งเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่า ตรงหัวแม่งดูตั้งใจเกินอ่ะ ส่วนตรงตัวมันดูเรียบเกินนะครับ ยังไงอ่ะมันแปลกๆอ่ะ แค่เปลี่ยน Color Timer ส่วนตรงคอเนี่ยแม่งเป็นสีดำใช่ไหมมันก็เลยดูแบบมันดูไม่เข้ากันอ่ะ ตรงคอมันโดดออกมานะครับ ส่วนตรง Color Timer เนี่ยก็เปลี่ยนไปให้มันเป็นอ่ะเหมือน New Gen มากขึ้น แล้วก็ส่วนลายเนี่ยเป็นโอ้โหโชวะล้วนๆเลยเหมือนแบบว่าเฮ้ยเอาของอุลตร้าแมนอะไรมาใส่ดีวะหัวเอาเป็นของ New Gen แต่ตัวต้องเป็นของโชวะเงี้ยมันเลยดู แปลกๆนะสำหรับผมอะถ้าส่วนตรงตัวเนี่ยมันมีลายสีดำอะไรงอกขึ้นมาหน่อย ให้มันดูไม่แดงล้วนให้มันดูไม่เงินล้วนอย่างเงี้ยมันอาจจะดูดีกว่านี้นะสำหรับผม อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับและอีกอย่างผมก็คิดว่าโอเคโอเค เดี๋ยวยังไงมันก็เปลี่ยน type ใช่ไหมเปลี่ยน type เนี่ยตัวสีมันเนี่ยก็จะเท่ขึ้นนะครับ แล้วมันจะได้เข้ากับส่วนหัวข้างบนไง แต่แม่งเสือกไม่เปลี่ยน type นะ เสือกใส่เกราะแทนนะครับ โอ้โห จบเลยนะครับ ไม่แน่หรอกเนาะ มันอาจจะมีร่างใหม่ๆร่างสุดยอด อาจจะไม่ต้องใส่เกราะก็ได้นะ เสือกไปใส่เกราะซะงั้นนะ ถ้าเปลี่ยน type ผมว่าเท่เลยอะ ส่วนตัวก็ยังชอบอยู่นะครับอุลตร้าแมนอาร์ค แล้วผมดูอุลตร้าแมนอาร์คเนี่ยทำให้นึกถึงอุลตร้าแมนแจ็คเลยนะ แต่และท่าที่มันตั้งท่าอย่างท่าปล่อยลำแสงหรือท่าตั้งท่าก่อนจะสู้เงี้ยดีนะครับ นึกถึงอุลตร้าแมนแจ็คทำไมไม่รู้อ่ะทำไมนึกถึงอุลตร้าแมนแจ็ควะหรือว่าจะเป็นลูกอุลตร้าแมนแจ็คหรือเปล่านะครับ ใครมีข้อมูลเนี่ยก็บอกกันได้นะ คือผมไม่ได้ติดตามอุลตร้าแมนนานแล้วโคตรนานตั้งแต่ไทกะเพราะผมหมดศรัทธากับซีรีส์อุลตร้าแมนตั้งแต่ไทกะแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นร่างต่างๆของอุลตร้าแมนอาร์คก็เป็นร่างใส่เกราะ เหมือนจะเป็นพลังของพระอาทิตย์นะร่างสีแดงนี้ ส่วนอีกร่างหนึ่งก็จะเป็นพลังของพระจันทร์ปะน่าจะพระจันทร์นะครับ พูดถึงดีไซน์โชวะผสมกับพวกยุค New Gen เนี่ย ผมว่าซีโร่เนี่ยอุลตร้าแมนเซโร่เนี่ยแม่งดูเป็นกลางสุดแล้วนะ เพราะว่าดูดิอุลตร้าแมนเซโร่นี่แม่งดูทันสมัยนะ แล้วก็ยังดูแบบย้อนยุคได้อะแล้วก็ไทกะนี่ผมก็ว่าได้อยู่ ยังดูมีความคลาสสิกอยู่หน่อยๆ แล้วก็ยังมีความทันสมัยใน New Gen อยู่นะครับสองตัวเนี้ยผมว่าผ่านเลย ตอนแรกนึกว่ามันจะออกแบบดีไซน์มาประมาณนั้นนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าอุลตร้าแมนตัวไหนเนี่ยมันดีไซน์คล้ายกับยุคโชวะ และก็คล้ายกับยุค New Gen เนี่ยก็เม้นบอกกันได้นะ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับอุลตร้าแมนอาร์คก็มาพูดประมาณนี้ ส่วนตัวคือชอบนะครับ แล้วก็ผ่านเลย เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับอุลตร้าแมนอาร์คก็เม้นบอกกันได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับ คงไม่พ้นมาสค์ไรเดอร์ Zero Three นะครับ บอกเลยนะ ดีไซน์ที่ผมเห็นครั้งแรกแม่งว้าวมากนะ โคตรเฟี้ยวเลย แล้วมันก็ยังมีคนที่เขามาอะไรวะ ที่เขาบอกว่าจะมีซีโร่แมนไหมต่อไปนะอันนี้คือเท่นะ ผมอยากให้มีนะ ถ้ามีนี่โอ้โหเฟี้ยวเลย Zero X Zero X Zero Amazon เงี้ยโอ้โหมาแม่งให้ครบแบบยันซีคอร์สไปเลยเนาะคือผมเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้มาไรเดอร์ Zero One อยู่แล้วไง คือชอบมากนะครับ Zero One ถึงเนื้อเรื่องบางช่วงมันจะดูเอื่อยๆไปก็เถอะ แต่ว่า ช่วงหลังนี้แม่งเดือดมาก โอเค เรามาพูดถึงดีไซน์มาไรเดอร์ Zero Three นะครับ ตัวนี้นะครับดูรวมๆก็คือสวยเลยไม่มีอะไรจะบรรยายนะครับ บอกเลยว่าเท่เหมือนอัพจาก Zero Two มาก็ดูยิ่งใหญ่กว่าเดิมถึงมันจะดูเป็นการแปะย้อม เอาส่วนต่างๆของ มาไรเดอร์ อีเดนมาแปะนะครับ แล้วก็มาไรเดอร์ตัวอื่นในเรื่อง Zero One เนี่ยก็เอามาตัดแปะหมดเลย แล้วก็มาไล่สีใหม่ให้เหมือนมาไรเดอร์ V3 นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามาไรเดอร์ Zero Three เนี่ยมันจะเกิดมายังไง อีซึอาจจะรวมร่างกับ Arc Zero เพื่อกลายเป็น Zero Three ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ ส่วนที่ผมชอบที่สุดของ มาไรเดอร์ Zero Three ก็น่าจะเป็นตรงเข็มขัดนะ คือตรงเข็มขัดเนี่ยมันมีอะไรอะเหมือนเลข0 3ตัว แล้วก็อ้าออกมามันจะเป็นตัว V พอดีอะผมว่ามันเหมือนเข็มขัด V3 แล้วมันก็ดูมันดูเท่นะครับ แต่อยากรู้ว่าตอนถ้าพับตรงเข็มขัดมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นเลข 3 หรือเปล่าวะ แต่ไม่น่าจะใช่นะ ผมว่ามันอาจจะเป็นเลข0เลย00อย่างเงี้ย ถ้ามันเหมือนของ Zero Two ก็ดีนะครับ ถ้าพับไปแล้วมันเป็นเลข 2 เหมือนของ Zero Two เนี่ย โอ้โห เฟี้ยวเลย แต่อันนี้ถ้าพับไปมันเป็นเลข 0 หรือเลข 3 ก็ยังไม่รู้นะครับ ต้องรอดูใน Outsider นะครับ โอเค ส่วนดีไซน์รวมๆของ Zero Three ก็ผ่านนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดมากเลย เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Zero One อยู่แล้ว ส่วนตัวผมก็ยังชอบร่างแรกของ Zero One อยู่ดีนะครับ ส่วน Zero Two เนี่ยผมก็ชอบนะ Zero Three เนี่ยผมให้อยู่อันดับสุดท้ายเลย ถ้าเทียบกับ Zero One กับ Zero Two นะครับ Zero Three มันจะดูรกไปนิดนึง แต่ยังไงก็ยังเท่อยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ระหว่าง Zero One Zero Two และ Zero Three เนี่ย เพื่อนๆชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับ ก็เม้นบอกกันได้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ